นะจ๊ะ นะจ๊ะ
มือสั่นมือสั่น <laughs> จะร้องไห้
ได้
เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ถ่ายวิดีโอไว้
สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
เดี๋ยวตอนพี่รถอะ
โอเครู้จัก
หนูกดตรงนี้
น้อยๆนะจ๊ะ
โอเค
กดตรงนี้
เครียดน้อยๆรวยๆจ้า
ถือไว้ถือไว้อย่าให้สั่น ทำให้เห็นคนนี่ เออ
มาป่ะ
<laughs>
ลมโพลมใจของหลานนาน
รดน้ำพระกัน
ด้าถอยมา ด้า ถอยมา ถอยมานี่
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว เอาอ้วนเร็วเร็วเร็วรดน้ำเร็ว
ไปแล้วเด็ก
ไปเร็ว
ไปอ้วนไปรดน้ำกัน
รดน้ำทวดเร็วเร็วสิ
เอาดิทำยังเขาทำกันเนี่ยทำไปเถอะเร็ว
ๆรดน้ำพระก่อน
ไปเร็วเร็วไปกับพี่ พี่อะไรว่าลืมไปแล้ว
เอ๋ย
เออพี่เอ๋ยเร็ว เอาไปเร็ว
รดน้ำพระก่อน
รดน้ำพระก่อนค่ะ
รดนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวค่ะ
หมดแก้วเลย
อ่ะพอแล้วชวดมั่งรถชวดมั่ง
เอาเร็วสองคนนะ
อ้าวเร็ว
ดอมเดียว
ชวดมั่งมาเร็วเร็ว
ลุกมา
วางโทรศัพท์ก่อน
นี่รดหมดเลยลูกรดให้หมดเลย
กดถ่ายไปนะ
ไอ้มาเลย
มา
อันนี้ทำเป็นเปล่า
เอาเร็ว เรียกไอ้น้อยหนามาเร็วอ่ะเดี๋ยวมันมามั้งเดี๋ยวมันมามั้ง
นอนหลับป่ะ
ตรงไหนอ่ะ
รดพระนิดนึง
เอาดอม
เอาไปไหนอ่ะ
นี่มานี่
เอาวางตรงนู้นสิ
ให้ดอมมั่งให้ดอมมั่ง อุปกรณ์กับดอมเหตระกูลไง คนไหนพี่ สีแดงสีแดง
อ่า
หมาไม่มาไง
เรียกมาแล้ว
เอาเฮ้ยดมด็อกเตอร์ของขวัญ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาวันนี้
ร้อนว่ะ
เรียกไอ้นิวแล้ว
เห็นหัวแล้ว
ไหนอ่ะ
นักบินอวกาศร่างหนึ่ง
ทำให้ท้องแบงค์อ่ะ
เดี๋ยวสิรอเขาก่อน
เอาแป๊บนึงไอ้นิวเรียกอยู่ไอ้นิวมันจะไปไหนก็พ่อมันก็ไม่รู้
แล้วใครอยู่
พ่อไหนเพื่อน
เออแล้วพ่อก่อนก็พ่อไป
เพื่อนว่ะ